ทัวร์นาเมนต์นี้ครับของ ROV Pro League ที่ที่ไอซีซีเบคอน บาสตาเกมมิ่ง ได้บังสำราครับใน ROV Pro League ตามที่จะไปสู้คู่แข่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ ROV Pro League สองพันยี่สิบ Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ ROV Pro League ยี่สิบ ครับ Winter ได้กับทีม Talon Esports
แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย เติมคูปองและดูโปรโมชั่นได้ที่ Facebook GasTopUp หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ ROV Update รายการครับที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ ROV ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนใคร เซเว่น เค ทู ออกโรงแจงแฟนคลับ หลังโดนทัวร์ลง แถมลือหนัก ป๊อป Bacon Time อาจดัน QQ ขึ้นมาแทน โค้ชเอก Redruby ที่ระหว่างเต่าเอ็กกับมอสใครดีกว่ากัน เนท firstone คอมเมนต์ขอโทษผู้บริหารทีมเบคอน บูโนปิง อิเลส ลงแข่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึก aic สองพันยี่สิบ ปีนี้ เรียกได้ว่าหลังจากที่ทีมป๊อป Bacon Time ครับพลาดท่าตกรอบ aic สองพันยี่สิบ ก็เกิดดราม่าในโลกโซเชียลตามมาหลายต่อหลายเรื่อง เรื่องที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ครับก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่แฟนเกมบางกลุ่มหันมาโจมตีทีมบุรีรัมย์หาว่าทีมบุรีรัมย์ครับตั้งใจโยนเกมในแมตช์ที่แพ้ทีมเอาคอมโบ ซึ่งแฟนๆกลุ่มนี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจัดชุดผู้เล่นหลักลงแข่งคงเอาชนะเอาคอมโบไปแบบไม่ยาก และแน่นอนถ้าทีมชุดหลักบุรีรัมย์ชนะทีมป๊อป Bacon Time ก็คงจะได้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปแล้ว โดยจากกระแสดราม่าเรื่องนี้ครับทางเพจ Official หลักของทีมเบคอนไทม์ก็ได้ออกมาวอนขอแฟนคลับของทีมว่าอย่าเอาเรื่องแบบนี้ไปกล่าวโทษทีมบุรีรัมย์หรือทีมอื่นๆเลย ซึ่งนอกจากเพจ Official Bacon Time จะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้แล้วล่าสุดครับผู้บริหารทีมเบคอนไทม์อย่างคุณสุรศักดิ์วินิตก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวเช่นกัน โดยคุณสุรศักดิ์ย้ำว่าฟอร์มของป๊อปเบคอนไทม์ณตอนนี้ก็ถูกต้องแล้วที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปได้ และทีมป๊อปเบคอนไทม์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโทษใคร บอกตรงๆด้วยฟอร์มของเบคอนไทม์เราก็ไม่สมควรได้เข้ารอบหรอกครับ ได้แต่กลับมานั่งพิจารณาตัวเอง โดยไม่มีสิทธิ์โทษใครเลย วินซี่จับฉลากส่งเบคอนไปอยู่กลุ่มที่ดีมาก โอกาสเข้ารอบดูดีสุดๆ โชคดีที่เราเจอเอาคอมโบเป็นทีมแรก การจูนทีมของทีมนั้น และความเข้าใจในเกมยังสู้เราไม่ได้ ทำให้ชนะมา สองต่อศูนย์ ทีมเขาพัฒนาได้เร็วจริงๆครับ วันที่เจอเรา ยังออกไอเทมแบบมึนๆอยู่เลย ต้องให้เครดิตเขาด้วย ถ้าต้องมาเจอกันในวันนี้ ผมเองก็ไม่มั่นใจว่าจะชนะเขาได้ ถ้าเราเอาแค่หนึ่งแต้มจากบุรีรัมย์ได้ เราก็น่าจะเข้ารอบไปแล้ว ไม่ต้องมารอลุ้น และบุรีรัมย์เองก็จะต้องใส่สุดในเกมที่จะต้องเจอกับเอาคอมโบ และถ้าเราชนะ Box Gaming ได้ เราก็เดินเข้ารอบอย่างสง่างามด้วยขาของเราเองเช่นกัน ขอบคุณแฟนๆที่พยายามหาเหตุผลในการแก้ตัวให้เราหรือให้กำลังใจทีมเรา แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องยอมรับในความผิดพลาดของเราเอง และอดทนกับช่วงเวลาในการปรับเปลี่ยนทีมต่อไป ผมยังไม่ยอมแพ้แน่ๆ และทีมก็เช่นกัน ยังคงควานหาหนทางกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องในอนาคตข้างหน้า ซึ่งภายหลังครับจากประเด็นที่ผู้บริหารทีมเบคอนออกมาโพสต์เนท firstone กัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความขอโทษที่อาจเป็นหนึ่งปัจจัยทำทีมเบคอนอดไปต่อในรอบน็อกเอาท์แน่นอนครับเมื่อเนท firstone เข้ามาคอมเมนต์ขอโทษคุณสุรศักดิ์วินิตผู้บริหารทีมเบคอนก็ยังยืนยันคำเดิมครับย้ำเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ความผิดของเนทหรือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลย ซึ่งนอกจากดราม่าเรื่องนี้ยังมีอีกหนึ่งดราม่าควันหลงหลังเกมดราม่าเรื่องนั้นก็คือกระแสแฟนเกมรุมโจมตี เซเว่น เค ทู mid lane คนใหม่ของเบคอนอย่างหนัก แฟนเกม ROV บางกลุ่มครับชี้ว่าที่เบคอนตกรอบปัจจัยหลักๆมันมาจากความอ่อนประสบการณ์ของ เซเว่น เค ทู และแฟนคลับบางคนก็คอมเมนต์โจมตีแรงที่ว่า เซเว่น เค ทู ฝีมือเนี่ยไม่ถึงระดับทีมเบคอน โดยจากกระแสทัวร์ลง เซเว่น เค ทู ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็รับรู้กระแสการโจมตีนี้อย่างดี เซเว่น เค ทู ได้ออกมาเคลื่อนไหวและได้ออกมาแถลงชี้แจงต่อแฟนคลับผ่าน Facebook Fanpage ของเขาก่อนอื่นเลยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวังมากในรายการครั้งนี้ ซึ่งมันเป็นรายการทัวร์ใหญ่ครั้งแรกของผมเลยครับผมเลยกดดันตัวเองเยอะมากๆไม่ค่อยกล้าเล่นเล่นพลาดหลายช็อตทำให้เพื่อนในทีมแพ้หลายเกมการตัดสินใจที่ลังเลมันจึงออกมาดีไม่พอที่ตั้งใจไว้ครับซึ่งมีหลายๆช็อตถ้าผมทำได้รูปแบบในเกมน่าจะออกมาได้ดีกว่านี้มากมันเป็นประสบการณ์กับผมมากครับทำให้ผมรู้ความผิดพลาดของตัวเองในหลายๆอย่างในตัวผมทำให้ผมรู้ว่าผมยังต้องพัฒนาอีกเยอะมากๆผมจะนำบทเรียนราคาแพงในครั้งนี้ไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้และจะจำประสบการณ์ในครั้งนี้เป็นบทเรียนไปตลอดและผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมมากๆมันช่วยได้เยอะมากๆเลยครับและข่าวลือล่าสุดที่ Taotran Esports เราได้รับรายงานมาอนาคตของเจ้านนท์ตอนนี้ก็เกิดเครื่องหมายคำถามแล้วเพราะมีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูว่าทีม pops bacon time เตรียมดัน QQ ผู้เล่น mid lane จาก Bacon Dream ขยับขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ตามรอยเต่าเอ็กอีกคนจากกระแสข่าวลือนี้ครับเราลองมาวิเคราะห์ดูก็พอมีความเป็นไปได้อยู่เพราะจากไลฟ์หมูหวานหมูหวานเคยบอกว่าทีมเบคอนชุดหลักเนี่ยพยายามดันผู้เล่นจากทีมดีมขึ้นมาอยู่ดันเต่าเอ็กขึ้นมาแล้วหนึ่งคนและเคยจะพยายามดันมาร์กี้ขึ้นมาเล่นแต่มาร์กี้ก็ไม่ยอมตกลงขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ ซึ่ง QQ mid lane ของทีม Bacon Dream ครับก็มีสิทธิ์เป็นรายต่อไป เพราะดูจากขุมกำลังทีมเบคอนไทม์ในตำแหน่ง mid lane แล้วตำแหน่ง mid lane ยังไม่ลงตัวเลยโดยสรุปข่าวลือนี้ครับผู้เล่นอย่าง QQ ก็อาจขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งได้สลับกันลงกับ เซเว่น เค ทู หรือไม่แน่ครับ QQ ก็อาจจะเข้ามาแทนอย่างถาวรใครจะไปรู้ยังไงเรื่องนี้ครับ Taotran Esports ก็คงต้องติดตามกันต่อไปถ้ามีความคืบหน้า เราจะรีบรายงานให้เพื่อนๆได้ทราบ ข่าวของที่ Pops Bacon Time ยังไม่หมดครับ เมื่อโค้ชเอก Redruby ที่ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของสังกัดเบคอนไทม์โค้ชเอกครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์เรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งเกี่ยวกับตัวมอสและเต่าเอ็กโดยโค้ชเอก Redruby ครับได้ชี้ถึงความแตกต่างและความเหมือนระหว่างมอสกับเต่าเอ็กและแน่นอนครับ Taotran Esports เราก็ได้สรุปสาระสำคัญที่โค้ชเอกออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับมอสและเต่าเอ็กแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปอ่านบทความดีๆของโค้ชเอกแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ Facebook Redruby สำหรับการวิเคราะห์ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างมอสและเต่าเอ็กขอยกมาจากประสบการณ์ที่เขาเคยสอนทั้งคู่มาในทีมเบคอน เรื่องแรกครับโค้ชเอกเนี่ยตีความแบ่งสไตล์การเล่นของโรมมิ่งได้เป็น สอง ประเภท ประเภทแรกคือโรมมิ่งแบบ caller ประเภทที่ สอง คือโรมมิ่งแบบสนับสนุน โดยโค้ชเอกชี้ว่ามอสมีสไตล์การเล่นแบบ roaming caller หรือโรมมิ่งตัว call หลัก ส่วนเต่า X สไตล์แตกต่างออกไป เต่า X มีสไตล์การเล่นแบบโรมมิ่งสนับสนุนสำหรับความเหมือนและความแตกต่างของเขาทั้งคู่ โดยสิ่งที่โค้ชเอกบอกว่าทั้งคู่เหมือนกัน ก็คือมอสและเต่าเป็นคน draft ฮีโร่หลักให้แก่ทีม มอสเป็นคน draft ฮีโร่แบบเด็ดขาด ตัวไหนเป็นตัวไหนต้องหยิบ ส่วนเต่า X เวลา draft จะเสนอชื่อฮีโร่ออกมา และถามความเห็นกับเพื่อนๆว่าดีไหม ประเด็นนี้ครับโค้ชเอกพยายามชี้ว่าสไตล์การ draft ฮีโร่ของเขาทั้งคู่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งสำคัญที่โค้ชเอกอยากแสดงให้เห็นก็คือผู้เล่นโรมมิ่งแบบมอสและเต่าที่เป็นคน draft ฮีโร่หลักจะเป็น roam ที่อ่านเกมเก่ง จะรู้ว่าแต่ละเกมทีมเนี่ยควรจะเล่นยังไง เกมควรดำเนินไปแบบไหน โดยโค้ชเอกยังได้บอกอีกว่าสิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน ก็คือเรื่องความทุ่มเทที่โค้ชเอกเห็นจนคุ้นตา และเห็นอยู่บ่อยครั้งหลังการซ้อม คือโค้ชเอกจะเห็นมอสนั่งดู replay ซ้ำไปซ้ำมา หรือแม้กระทั่งเรียกเพื่อนร่วมทีมเข้ามาติวเข้ม ส่วนความทุ่มเทของเต่าเอ็กในวันที่เต่าเอ็กรู้ว่าต้องหัดเล่นตำแหน่งอื่นๆ เต่าเอ็กจะซ้อมทั้งวันทั้งคืน นับสิบนับร้อยตา และสิ่งสุดท้ายที่โค้ชเอกมองว่าทั้งคู่เหมือนกัน ก็คือทักษะการเล่นมอสและเต่าเอ็กถนัดฮีโร่ support คนละสไตล์ แต่สไตล์ฮีโร่ที่พวกเขาถนัดว่าทักษะการเล่นของพวกเขาเล่นได้ดีทั้งคู่ และสำหรับความแตกต่างที่โค้ชเอกมองว่ามอสและเต่าเอ็กแตกต่างกัน สิ่งแรกครับก็คือการที่มอสเนี่ยเป็นโรมมิ่งแบบ call หลัก เมื่อโรมมิ่งเป็น call หลักโรมมิ่งอยากจะไปทำเกมตรงไหน อยากจะไปป้องกันอะไร จะทำให้ทีมมีความรวดเร็วในการตัดสินใจประกอบกับนิสัยของมอส มอสทำอะไรค่อนข้างเด็ดขาด โค้ชเอกจึงมองว่าในเกมที่มอสลงเล่นเป็นตัวจริงโรมมิ่งจะเป็นตัวเดินเกมหลักอย่างชัดเจน แต่โค้ชเอกก็ชี้ว่าการที่โรมมิ่งเป็น call หลักแบบนี้ก็มีข้อเสีย โรมมิ่งที่เป็น call หลักต้องโฟกัสทุกอย่างใน map แบบละเอียด ซึ่งอาจจะทำให้โฟกัสกับการเล่นของตัวเองได้ไม่มากพอ อาจทำให้เล่นผิดพลาด หรือสื่อสารภายในทีมผิดพลาดได้ ส่วนการเล่นของเต่าเอ็กโค้ชเอกชี้ว่าการเล่นของเต่าเอ็กจะเป็นสไตล์ค่อยเป็นค่อยไป เล่นแบบละเอียดรอบคอบ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่เต่า X เล่นอยู่กับเบคอนดีม เต่า X จะเป็นผู้เล่น call รอง และมี ดี ซี บี เป็น call หลัก เมื่อเต่า X รับหน้าที่ call รอง เต่า X จะไม่ต้องโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างภายในเกม ซึ่งเต๋าก็จะรวบรวมข้อมูลได้ง่าย และตัดสินใจเข้าไปช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นในแต่ละช็อตแต่ละช็อต ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่โค้ชเอกจัดให้เต่า X เป็น roaming support นั่นเอง โค้ชเอกได้สรุปเรื่องนี้ว่าการที่มีโรมมิ่งสองสไตล์เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าสามารถสร้างความหลากหลายให้กับทีมได้ เช่นวันไหนโค้ชเจจักอยากเล่นเกมดุดัน ก็อาจจะใช้มอสลง หรือถ้าอยากให้เกมค่อยเป็นค่อยไป เล่นแบบรัดกุม ก็อาจจะเลือกเต่า X เป็น support ตัวจริง ดังนั้นโค้ชเอกจึงชี้ว่าการที่จะบอกว่ามอสและเต่า X ใครเป็นผู้เล่นเก่งกว่ากันหรือดีกว่ากัน ในมุมมองของโค้ชเอกนั้นโค้ชเอกไม่สามารถบอกหรือวัดได้ ผู้เล่นอย่างมอสและเต่า X ทั้งคู่มีดีแตกต่างกัน การเลือก support มันขึ้นอยู่กับทีมเบคอนอยากจะใช้แผนไหน อยากจะปล่อยอะไรในเกมการแข่งขัน แล้วพาข้ามาดูข่าวต่อไปครับ เหล่าผู้เล่นดาวรุ่งในวงการ ROV พวกเขาก็ได้กลับมารวมตัวกันแบบเฉพาะกิจ และสามารถคว้าแชมป์ ROV From School to รังสิต University Championship ได้สำเร็จ โดยทีมดาวรุ่ง ROV ทีม The First One Reunion ประกอบไปด้วย โมซาร์จากทีม New Generation บีทจากทีม Bacon Dream ป๊อกป๊อกอดีตทีมเดวิต้า หมูพีอดีตทีมโซออฟซอย และหนึ่งในว่าที่ป่าคนใหม่ของทีม EVOS Esports ต่อ X Support จากทีม Pops Bacon Time และออมนิวออดีตทีม The First One พวกเขาเหล่านี้ผงาดคว้าแชมป์โดยได้รับทุนการศึกษามูลค่ากว่า สอง ล้านบาท แล้วก็มาดูข่าวสุดท้ายเข้ามาพูดถึงศึก aic สองพันยี่สิบ กันต่อ ตอนนี้ครับเราก็ได้ แปด ทีมที่เข้ารอบสุดท้ายกันแล้ว โดย สี่ ทีมจากกลุ่ม A ครับก็ประกอบไปด้วย อันดับ หนึ่งฮ่องกงแอตติจูด อันดับที่ สอง All Combo อันดับที่ สาม บุรีรัมย์ อันดับที่ สี่ Box Gaming สี่ทีมเข้ารอบจากกลุ่ม B ครับ อันดับที่ หนึ่ง ทีมแฟด อันดับที่ สอง ไซงอนแฟนทอม อันดับที่ สาม แมททีม อันดับที่ สี่ talon Esports ผลการไขว้ประกบคู่ คู่แรกครับเป็นฮ่องกงแอตติจูดปะทะทีมทารอน คู่ที่ สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะไซงอนแฟนทอม คู่ที่ สาม ทีมแฟดปะทะ Box Gaming คู่ที่ สี่ แมททีมปะทะออลคอมโบ โดยอิงจากตารางการแข่งขันครับ รอบ quarter final แมตช์ที่ หนึ่งถึงหก จะใช้ระบบ Best of Five และแมตช์ที่ เจ็ด ถึงแมตช์ที่ สิบ จะเปลี่ยนมาใช้ระบบ Best of Seven และรอบ quarter final จะแข่งขันกันตั้งแต่วันที่ สองถึงหก ธันวาคมนี้สำหรับการแข่งขันหมวด หนึ่งต่อหนึ่ง ทีมที่มีสิทธิ์ส่งผู้เล่นลงชิงชัย คือทีมที่สามารถผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนนี้ครับ ส่งบูโนปิงลงแข่งแทนนูนุ ที่ปีที่แล้วนูนุคว้าแชมป์มาได้ ทีม talon Esports ครับ ส่งอีเลสลงมาแข่ง ทีมไซงอนแฟนทอมส่งเลส ทีมแฟดส่งเก๋าหรือที่หลายๆ คนเรียกว่ากาอู ทีมฮ่องกงแอตติจูดส่งอาเบา ทีมแมสส่งคูคุ ทีม Box Gaming ส่งอาคาชิ ทีมเอาคอมโบส่งซีก็อตสำหรับการแข่งขันหมวด หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ จะเริ่มแข่งขันวันที่ สอง ธันวาคมเช่นกัน และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อนๆเห็นด้วยกับโค้ชเอก Redruby ไหม คิดว่ามอสหรือเต่าเอ็กคนไหนดีกว่ากัน และคิดว่าการแข่งขันหนึ่งต่อหนึ่งปีนี้แชมป์จะตกเป็นของใคร ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย เติมคูปองและดูโปรโมชั่นได้ที่ Facebook GasTopUp หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย